สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกคนนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะ ขอบคุณหลายๆค่ะวันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหุ้นจีนนะคะ เช้าบ่ายวันที่ยี่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ ก่อนคำนวณค่ะคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะ ก่อนเราไปคำนวณนะคะไปดูวันที่สิบเก้าก่อนนะคะพี่น้องหลุดหรือเปล่านะคะวันที่สิบเก้ามาหนึ่งคู่นะคะคู่ตัวเด่นนะคะรอบเช้าใจห้าและสี่ บนมา สอง สี่ แปดล่างศูนย์ สองนะคะสี่ แปด แปด สี่ใจไม่ได้จับไว้ให้นะคะพี่น้องคะ เด่นมาสี่นะคะรอบบ่ายจะให้เจ็ดและหกบนมาเจ็ด ศูนย์ สี่ล่างสี่ หกนะคะ หกมาอีกแล้วนะคะเจ็ดมาหลักร้อยนะคะสถิติมีเข้าไม่หลุดกันทุกวันนะคะพี่น้องคะ มาต่อค่ะวันที่ยี่สิบนะคะ วันที่ยี่สิบนะคะพี่น้องคะเด่นรอบเช้านะคะอยู่ที่ห้าและสี่ค่ะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะห้าศูนย์ ห้าเก้า ห้าสาม ห้าแปด ห้าสอง ห้าสี่ค่ะ สี่นะคะสี่ศูนย์ สี่สองเอา สองเก้าพนะพี่น้องมาตั้งใส่พี่น้องค่ะสี่สองนะคะสั้นด้วยพี่น้อง ที่ไม่ได้จุดไว้นะคะพี่น้องสองเก้าสี่สองนะคะสี่สาม สี่แปด สี่หนึ่งนะคะพี่น้องคะสองเก้าแล้วแต่ เอฟ ซี จะพิจารณาดูนะคะชอบหรือเปล่านะคะพี่น้องใจไม่ได้ใจจดใจจ่อหาสองเก้านะคะมาเองนะคะพี่น้องคะ แล้วแต่ชอบกันก็แล้วกันนะคะรอบบ่ายนะคะจะให้ศูนย์และเก้า จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะศูนย์นะคะศูนย์ห้า ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก ศูนย์เก้า ศูนย์แปดนะคะเก้าค่ะเก้าสาม เก้าห้า เก้าสี่ เก้าหก เก้าสอง เก้าหนึ่งค่ะ ประมาณนี้นะคะ ชอบกันหรือเปล่านะคะพี่น้องคะสำหรับเลขเด่นประจำวันคือเลขสามและเลขแปด เบิ้ลประจำวันคือเลขสามสามนะคะพี่น้องคะมาดูคู่ตัวเด่นก่อนนะคะ ออกแล้วนะคะพี่น้องคะ ห้าสี่ศูนย์เก้านะคะจะจะจับตัดทอนลงให้เหลือประมาณ หกคู่นะคะทั้งเช้าและบ่ายนะคะ ห้านะคะห้าศูนย์ ห้าเก้าห้าสี่ สี่ก็สี่ศูนย์ สี่เก้าไม่ข้ามนะคะไม่เขียนนะคะพี่น้องเขียนสองเก้าเฉยเลยนะคะ สี่เก้า ศูนย์นะคะศูนย์ห้า ศูนย์สี่ศูนย์เก้า เก้านะคะเก้า เก้าห้า เก้าสี่ ประมาณนี้นะคะพี่น้องคะชอบก็ตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะสถิติมีเข้ามีหลุดกันทุกวันนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะ ก่อนจบคลิปค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สุขๆมันๆค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ